สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโอวาพาเที่ยวเจ้าหลาว
ช่วงปิดเทอมนะครับน้องวาพาเที่ยวเจ้าหลาวนะครับ หาดเจ้าหลาวตรงนี้เป็น หาดที่ใกล้เคียงกับ หาดเจ้าหลาวนะครับ อยู่ บริเวณ บ้าน อะไรแม่บ้านหัวดุดใช่ไหม
คลองขุดค่ะ
คลองขุดอ่ะโอเค ตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่นะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็ คึกคักนะเพราะว่า เป็นช่วงที่ น้ำทะเลใสนะครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรงแล้วก็อากาศเย็นนะครับ วันนี้ คิดว่าทั่วทุกภาคอากาศเย็นนะครับ วันนี้ น้องวาก็สนุกนะครับ
หิมนั่งได้
วันนี้พี่สาวมาด้วยนะครับ พี่สาวก็มาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ พี่สาวชื่อว่าพี่ขิมนะครับ เป็นพี่สาวที่น่ารักสำหรับน้องโอวามากๆเลยนะครับ มาเที่ยวด้วยกันนะครับ แนะนำให้มานะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับ น้ำทะเลใส ถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงฤดูฝนคิดว่าน้ำทะเล ก็จะไม่ใสแล้วนะครับ น้ำทะเลใสแล้วก็ มีชายหาดให้เล่นนะครับ วันนี้ก็ ตลอดทั้งแนวชายหาดนี่ก็คือ มีนักท่องเที่ยว มาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ขนาดนี่เวลาแค่8 โมงกว่าๆนะครับ วันนี้วันที่26นะครับ วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม
พี่หิมมาเล่นคลื่นนะ
น้ำทะเลใสนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่มีหาดทรายขาวที่เดินลงไปในทะเลได้ระยะไกลๆนะครับ ไม่มีนะครับ น้ำจะค่อนข้างขึ้นมาจากเดิมที่เคยมาเที่ยวทุกปีนะครับ ก็ น้องวาก็สนุกมากนะครับ โอ้โห
คลื่นแบบใหญ่มาก
น้องวาสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยนะ
แนะนำให้เพื่อนมาเที่ยวไหมลูกแนะนำให้เพื่อนมาเที่ยวไหม
ไม่ลึก
แนะนำให้เพื่อนมาเที่ยวนะครับ
อาจารย์เราจะบอกว่าน้ำไม่ลึกแต่ว่าคลื่นใหญ่มาก
น้ำไม่ลึกแต่คลื่นใหญ่น้องวาบอกนะ ก็หมายถึงว่าน้ำไม่ลึกแต่คลื่นมีตลอดเพราะว่าลมทะเล แล้วก็ลมบกตอนนี้ค่อนข้างแรงนะครับ สอบถาม ร้านอาหารแถวนี้บอกว่า ช่วงนี้ออกเรือ ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าลมแรงนะครับ ไปถึงเรือเล็กออกยังไม่ได้นะครับ มีบานาน่าโบ๊ทด้วยนะครับผม นี่ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะฮะ ท่องเที่ยวในประเทศไทยก็สนุกดีนะครับระยะทางไม่ไกล เดินทางมาจากสระแก้วใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ170กิโลนะครับจากสระแก้วนะครับ สนุกนะฮะ โอเคครับผมจ๋าขึ้นฝั่งเหรอคะ โอเคอ่ะสำหรับวันนี้ก็ โอวาพาเที่ยวโอวา8ขวบแล้วนะครับโอวาจะขึ้นป.3 แล้ว วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน โอวาสวัสดีท่านผู้ชมเลย สวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะทุกคนลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในทริปหน้าสวัสดีครับ